ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะเวลแรกๆ top speed ก็อยู่ที่ประมาณ 300 บวกนะ ตีไป 300 บวก ก็ไม่มีลดนะ เป็นลดหมดแล้ว 300 ได้อยู่ 290 ละ ที่ test ล่าสุดก็ 330 อะ ถึงไหมเนี่ยรอบเนี้ย ไม่น่าถึง จนมาละทีนึง
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで、世界中を魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番、テリヤキボーイズ in the place to be。
ถึงอยู่ถึงอยู่ 32 34 35 37 40 แรงเกิน พอละ เย่ โอเคผม ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม Driver Zone นะครับ วันนี้มาแบบเร็วๆเลย อัดมา3คลิปแล้ว คลิปเสีย อยู่ใน รถ R35 นะครับ ลูกเลงตัวรักเลยคันนี้ ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ผมจะอธิบายว่าโชคช่วยยังไงนะครับ ก็คือ ผมเติมนะครับ เติมแพ็คพวกนี้เนี่ย300รวมๆกันนะ300นะครับ ก็คือ แล้วก็ผมก็มาสุ่มอันนี้ไป มันได้ประมาณ 3-4 พันนี่แหละ 3-4 พันทองอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็มาสุ่ม R34 ก็คือแม็กซ์สุดมันถึง 40 หรือ 60 นี่แหละตอนแรกอ่ะ ก็คือผมอย่างน้อยคือถ้าผมสุ่มหมดอ่ะ 40 ครั้งหรือ 60 ครั้งอ่ะ ผมก็ เอ้ย 40 ครั้งตอนแรกอ่ะ มันอย่างน้อยผมก็ได้ R34 ไง เนี่ย rate R34 มันอยู่ที่ 0.4 นะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือผมสุ่ม 40 ครั้ง 40 ครั้งเนี่ยยังไงก็ได้ R34 แน่นอน ก็และ ทองมันก็เหลือเว้ย เหลือผมก็เลยเอามาสุ่ม R35 ผมก็ซื้อ10 กล่อง แล้วผมก็สุ่มไปแค่เท่าไหร่วะ ไปแค่4 ทีเองมั้ง แล้ว rate ดู rate มันดิ 0.322% แล้วออกด้วย 4 ครั้งอะออกเลย คือชิลมากเลย แล้วผมก็เนี่ยสุ่ม 20/40 เนี่ย ก็คือผมมาหาอะไรแต่ง ของ R34 เอ้ย R35 ผมก็เลยได้ R35 ตัวนี้มาครับ เพราะโชคช่วยจริงๆ <laughs> โชคช่วยจริงๆนะ จริงๆเหรอจริงๆเลยแหละ ดวงดีเกินเนี่ยกรีดลั่นบ้านเลย ได้34ไม่พอยังได้35ด้วย เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันก่อนนะ โอเค มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็ top speed เดี๋ยวผม น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละ top speed R35 นะผม เดี๋ยวทำไฮไลท์ไว้ที่ ต้นคลิปนะ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละ ก็ top speed ก็300กว่า300บวกอะ เสียงก็จะประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็มา เราจะมาแข่ง ให้ดูนะ ว่าการเข้าโค้งการนู่นการนี่มัน โอเคไหมนะครับ อยู่ในโหมดการแข่งรถนะครับ ก็คือเราจะมีผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ เป็นคนจริงๆนะ โอเค เจอห้องเลย ว่าเราจะไป เทียบเท่ากับรุ่นพี่คันอื่นๆได้หรือเปล่า <laughs> โอเค อุ้ย เจอห้องเร็วมาก ไป ถูกคันปะเนี่ย ถูกอยู่ <coughs> มีคันไหนบ้างเนี่ย ตัวแรงเนี่ย 34ใช่ไหมข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่ โอเคไป โอ้โห ตัวเรื่อง ทางโค้งว่ะ ไม่ชอบเลย โอ้โห ดู มันทำ นี่มันชนกระเด็นเลย น่า3รอบอะ มันจะมีคน ต้องการที่จะดิฟเข้าโค้งนะ ไม่น่าไหวเนี่ย โอ้โห ดูมันขับที่อะไรของมันเนี่ย ดูมัน ยังเออเลย หมายถึงผมอะ ที่3ปะเนี่ย น่าจะได้ที่4ป่ะ 3ไม่น่าทันละ โอเคได้แค่ที่3ที่4โอเคแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมแถมให้เกมหนึ่ง จะมากันดูเข้าโค้งโค้งแบบนี้ไม่ไหวว่ะ คือ เวลมันแค่แรกๆเอง มัน ไม่น่าไหวเอาจริง เดี๋ยวเรา ไปอีก ด่านหนึ่งแล้วกัน อีกสักเกม กี่จบไวเกิน ดูนี่จะได้ด่านเดิมไหมเนี่ย ถ้าเป็นอีกด่านหนึ่งอะที่มันมีทางตรงเยอะๆอะโอเคอยู่นะ เพราะ35ปลายได้อยู่ ด่านอะไรมาเนี่ย <laughs> โอเคมา หวังว่าจะได้นะ มีคันไหนตัวแรงบ้างไง อีวูไง อีวูไม่ใช่ ไป let's go ตุกนิดนึง ไม่นิดแล้ว ขออนุญาตแซงเลยละกัน ไปครับ อาจจะกระตุกหน่อยนะทุกคน คือ อย่างนี้แหละ มัน เรียกอะไร รถมันเยอะ โค้งเมื่อกี้ต้องเบรกนะ ผมอยากจะแตะเบรก เอ้า คันนี้อยู่นี่ ผมอยากจะแตะเบรก เบรกมืออยู่นะ แต่ กลัวมันดิฟเกินอ่ะ กลัวมันจะหลุด แล้วดูข้างหลังดิ ตามมาติดๆ น่ากลัวเกิน ไปแล้ว โค้งนี้ต้องเบรกจริงๆอ่ะ ไม่เบรกไม่ได้เว้ย ไม่เบรกชน go let's go สามรอบ สามรอบ ใช้การผ่อนเหรอ เบรกแล้วความเร็วตก โอเค สวย โอเค แจ๋ว ไป ไป ว่าอะไร ได้อยู่ ได้อยู่ เราจะได้ที่หนึ่งอยู่นะ คิดว่า let's go ที่หนึ่งครับ เดี๋ยว โอ้โห ดิฟ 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 <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเพิ่งเวลต้นๆเองอะเวล27เองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่เวล27เอง มันยังไม่เยอะขนาดนั้นไงถ้ามันเยอะแล้วผมว่า โอกาสแรงนี่เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปหน้า spoil เป็น น่าจะเป็น 34 นะ ขอเก็บเวลแป๊บหนึ่ง กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ลงกลุ่มไหนก็ได้ครับ แต่อย่าเป็นกลุ่มโป๊ก็พอ เจอกันครับ